แม่พี่น้องมาดูค่ะ แม่น้องกันขายผักอีกแล้วค่ะ มีผักแม่น้องกันก็มีฟักทอง อยู่ค่ะ กาดขาวค่ะ แตง เลยนะคะ ก็มีบัวบก ค่ะมาดูเลยค่ะ ผักดองก็มีค่ะ ผักดองกะหล่ำปีต้นหอม มีหน่อไม้ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ฝนก็ตกค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ ดู ฟ้าครึ้มหมดเลยค่ะ แม่ลูกค้าก็ไม่เดิน
จ้าวันนี้ลอยกระทงนะคะ
มาดูมาชมกันเลยค่ะ
ไหนจ้าคุณจ๋านี่25ค่ะ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ น้องกันนัท channel ค่ะ กล้วยก็มีนะคะกล้วย ร่มก็ไม่ได้เอามาเลย
ไม่ตกหรอก
ฝนก็ตกแล้วแม่ค้าก็ขายไม่ดี อะไรจ๊ะลุง ช่วยซื้อหน่อยจ้า อยากขายค่ะ อยากขาย10 บาทเลยจ้า แม่จ้า ดูตลาดนะคะ
เมื่อวานก็ไปขายมา
เหมือนกันแล้วหนูก็ ของหนู250ใช่ไหม ค่าหวย250 บาท ซื้อเยอะมากเลยอ่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ แม่ค้าจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ท้องฟ้าดูท้องฟ้าค่ะ
พี่ก็ถาม รวมของพี่ทุมมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย คิดหมดที่อยู่ในไลน์อ่ะพี่ บอกอ้าว
ทั้ง
เดี๋ยวพี่จะได้บอกเขาถูก
โอ้ ที่อยู่ในไลน์มันก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เยอะเหมือนกันนะเนาะหลายเจ้าเนาะ
1,900
โอ้
1,990 บาท
ลดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
5 เจ้า 6 เจ้า
โอ้
ส่วนแหละพี่ก็รอเก็บ
ดูค่ะ ดูแม่ค้าขายของค่ะ เต็มตลาดเลยค่ะ
จากโรงงานก็
ลูกค้าไม่มี มีแต่แม่ค้าจ้ะ เอามาดูกันเลยค่ะ ผักไหมจ้าผักจ้า
นิมนต์ค่ะนิม นต์
ผักจ้าผักค่ะ ฟักทองมันๆเลยค่ะ มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวอีกโลนึงก่อนมาส่งอีกที่นะ
จ้า
เอามาไวมันไม่ไอ้นี่เหรอ มันไม่ส่ง8 โมง
เดี๋ยวเขาก็มาเอา
ของหนูเลยสิ
อีกโลนึงนี่ไงพี่
เขา เดี๋ยวเขามาส่งก็ได้
เออเอามาส่ง9 โมงหนูกลับ
9 โมงก็ได้เพราะว่า
ใช่ หนูกลัวมันเขียวไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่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 
<laughs>
ทีนี้เขาบอกเวลา7 โมงผมก็ส่ง7 โมงไง
อ๋ออันเดียวให้เขาก่อน
เออ
ไหนดูพี่ตี้หมูสามชั้น
อันนี้3 โลไหมพี่
อะไร
ผู้ทานกัน3 โลนะ
ขายหมูค่ะ
สอง
เอาเผื่อมีอีกไงตอนกลางคืนอะ
เดี๋ยว คืนนี้เหรอ
ที่ไล่ไปน่ะเผื่อมีอีกโลนึงอะ
โอ้ไม่เห็นเลย
แน่
ไม่ว่า
ไม่อ่านน่ะ
อ่านอยู่นี่ไม่มี
นี่เผื่อมีอีกนึง
หนูเอาไอ้นั่นดีกว่า หนูเปลี่ยนใจละ หนูเอาไอ้โครงหมูอ่อนดีกว่า
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
3 โลอ่านเลยไหม
คืนนี้ใช่ไหม
แต่จ้องไปเด็กคืนอ่ะ
เออ
เอาสอง น้องเขาสั่งตอนที่ว่าฉันตัวไม่ซ้ำผู้โดนวัน
พ่อค้าขายหมูค่ะ
เดี๋ยว
ไงล่ะ
ค้าขายหมูสด
1 โล
ได้ได้เดี๋ยวเห็นนะ
แม่น้องกันก็สั่ง1 กิโล หมูสามชั้น1 กิโล150 บาท
วันนี้เออมันโอ้ไม่ได้แน่
สด ผักจ้าผักจ้า
ตอนเย็นจะต้องไปม้วนเลยนะ
ช่วยซื้อหน่อยจ้าไม่แพงหรอกจ้า
วางผ่าไหนเอา
ได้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  ได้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  ได้ได้
อันนี้เป็นแต่ไหนอะรวมราคามายังหรือว่าอีมาเก็บทีเดียวพร้อมกล้องน้อง
ทีเดียวก็ได้
ค่ะรวมราคามานะ
ตัวอะไร ก็ดูก่อนไม่มีแล้วหมดแล้ววันนี้คนสั่งเยอะหมดเลย
เอาสามชั้น
สามชั้นเหมือนเดิมค่ะ
แต่ไม่ลืมนะ เดี๋ยวเขามาส่งให้ผมเลยทีเดียว
ไอ้ครึ่งกิโลซื้อไปยังไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นนะ
เดี๋ยวถ้าว่างก็ส่งราคามาได้ไล่นะเตรียมตังค์เลยนะ
ได้ได้ครับนี่เขาว่าของ
จ้ะไปส่งเราก่อน
เอาแล้วพี่นี่ไปไหนอะไม่มาเอาผัก พี่อะไรนะพี่เพลินเหรอ
ตึงเก็บไปเก็บตังค์เลย
พี่เพิ่ง อ๋
สวยอยู่นะถูก
เออ
พรุ่งนี้ค่อยเอาเดี๋ยวสั่งพร้อมกันพรุ่งนี้พี่จะสั่ง
นั่นแหละ เอ้หนูสั่ง3ชั้นแล้วอะ
ก็พรุ่งนี้นู่น พรุ่งนี้ค่อยเอา
วันนี้ไม่มีเหรอได้บอกว่าเดี๋ยวจะมาส่ง
ไหน
หมู3ชั้นอะ
สามชั้นนี้
เออ
ถึงกระดูกอ่อนเนี่ยไอ้ดูกระดูกอ่อนอยู่นะเนี่ย
เอาพรุ่งนี้ดีกว่ามั้งจ้ะ
ไม่มี ไม่งั้นก็ เดี๋ยวคุยกันให้มันรู้เรื่อง
ไปแล้ว
เดี๋ยวเจมาแวะ ไม่งั้นก็
เปลี่ยนใจเอาพรุ่งนี้ดีกว่า
ไม่งั้นก็เอาโลนั้นมาให้พี่
เออ
แล้วเราค่อยเอา
พี่เอาไป
กระดูกอ่อนพร้อมกันเพราะว่าของพี่มันขาดอยู่โล
รอกระดูกอ่อนด้วย พูดปุ๊บมาปั๊บตายยาก
อะเอาปลานึ่งก่อนสองตัว แกะสี่กว่าแกะไปสิไม่แกะ
บนดีนะไปไหนเนาะ
ไปกดตังค์ไม่มี
กดตังโห ไม่มีดีแล้วมันมีอยู่ในตู้50
ตังค์ไม่มีตังค์
บาทพอ เหรอแค่เนี้ย50
พอก่อนเดี๋ยวไปใส่ตู้เขาเต็มอีกโดนบ่นอีก
เดี๋ยวแกมาเดี๋ยว
กลัวโดนบ่นใช่ไหม
อะไรอะแกมา
อย่าเพิ่งตกนะจ๊ะฝนจ๋า พิตตี้ ขายปลาทูเร็วๆ ลูกค้ามา โหเยี่ยมมากเลยอะ ค้าขายของวันนี้แย่มากๆเลย ไม่มีลูกค้าเลย ก็มีค่ะ วันนี้วันลอยกระทง เอาอะไรจ้า10 บาทเลยจ้า
แยกถุงแล้วพี่ แยกถุงใช่ไหม
เอาไว้ข้างบนก็ได้จะได้หยิบ
10 บาทจ้า10 บาท อะไรจ้า25 บาทจ้ะ
อันนี้มันดำเนาะ
ไหนคะ อย่างเดียวเหรอคะ
กำลังดูว่ากะหล่ำมันเป็นดำ
จ้ะดูก่อนค่ะ อ๋อดอกผักไอ้นี่มันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะถ้าแบบของไอ้นั่นมันจะขาวอวบ แต่อันนี้อร่อย
อ่ะ
จ้ะ50 บาทจ้ะ 50 บาท จ้า ทอน50 40อีก10 บาทนะคะ ดูก่อนค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ จ่ายมอคโคลี่จะหมดแล้ว ขายขนมหวานขายดีมากเลย โอ้ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ น้องกันนัท Channel จ้า สวัสดีค่ะ